อนุสาวรีย์ในประเทศไทย พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า พระราชสมัญญาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งรัฐบาลและประชาชนถวายเพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระอัจฉริยภาพเป็นเลิศด้านวรรณกรรม ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมประเภทต่างๆ ทั้งสารคดีและบันเทิงคดี รวมทั้งทรงริเริ่มการใช้นามแฝงในการประพันธ์ นอกจากนี้ยังทรงเป็นผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือและเสือป่าในประเทศไทย พระเกียรติคุณยังกว้างไกลในต่างแดน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด องค์การยูเนสโกได้ประกาศพระเกียรติคุณให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลก รัฐบาลและประชาชนชาวไทยจึงได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีเป็นการถาวรชั่วกาลนาน เช่น พระบรมราชานุสาวรีย์ ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร เป็นแห่งแรกที่สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้ปั้นและหล่อพระบรมรูปขนาดใหญ่สำเร็จโดยไม่ต้องส่งไปหล่อในต่างประเทศ รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต เป็นวันถวายบังคมพระบรมรูป พระบรมรูปในพระอิริยาบถและฉลองพระองค์แบบต่างๆ ณ สถานที่ที่ทรงเกี่ยวข้อง สร้างขึ้นในวาระและโอกาสต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก อาทิ โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา พระราชวังพญาไทซึ่งปัจจุบันคือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ฐานทัพเรือสัตหีบ วังจันทร์เกษม ปัจจุบันคือกระทรวงศึกษาธิการ เป็นต้น พระบรมราชานุสาวรีย์ส่วนใหญ่อยู่ในพระอิริยาบถทรงยืน มีเพียงสองแห่งที่ประทับพระเก้าอี้สนาม เพื่อทอดพระเนตรการซ้อมรบเสือป่า ได้แก่ในบริเวณพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม และที่ค่ายหลวงบ้านไร่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี